สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในช่อง Level5 Channel กับเกม GuardianTales กันนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมพี่เนี่ยก็จะมาลงคลิปเกี่ยวกับการตีบอสผู้บัญชาการกองพลที่ 1 ในร่างที่ 2 แบบ No Damage เลยนะครับผมแล้วก็นอกจากคลิปที่จะมาโชว์ในเรื่องของการตีบอสแบบ No Damage เนี่ยเราก็ยังจะมาทำไกด์แนะนำวิธีการตีบอสตัวนี้ด้วยละกันนะครับเนื่องจากว่าก็คงจะมีน้องๆหลายคนเนี่ยก็บอกเลยว่าบอสตัวเนี้ยเป็นตัวที่ค่อนข้างยากอันดับต้นๆของเกมในซีซั่น2อยู่พอสมควรเลยนะครับรองจากหมออีกานั่นเองนะครับและก็ยังมีหลายคนเนี่ยที่อาจจะยังไม่ผ่านบอสหรือผ่านบอสตัวนี้ด้วยการกดเพชรจำนวนมากนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาไกด์ในเรื่องของวิธีการตีบอสสำหรับบอสตัวนี้กันนะครับผมแต่ก่อนจะไปดูในเรื่องของไกด์นั้นเดี๋ยวเราก็ไปดูการเล่นของพี่กันก่อนละกันนะครับว่าการเล่นกับบอสผู้บัญชาการกองพลที่1บอสร่างที่2เนี่ยแบบไม่โดน damage เลยนะครับผมจะเล่นยังไงกันบ้างนะฮะไปรับชมพร้อมๆกันเลย
かかってこい。おめえだ。
どうだ。どうだ。
てい。
とどめだ。とどめだ。
てい。
どうだ。
てい。
止めるな。
เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมในการต่อสู้ครั้งนี้นะครับก็อย่างที่เห็นเลยนะครับผมว่าพี่เนี่ยหลบ skill ของบอสเนี่ยได้ทุก skill เลยนะครับผมหลังจากที่เราดูคลิปตรงนี้กันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยมาดูในเรื่องของ pattern ของการโจมตีของบอสและจดจำในเรื่องของการโจมตีของบอสและวิธีการหลบกันละกันนะครับว่าบอสตัวนี้เนี่ยจะมีรูปแบบการโจมตียังไงและควรจะหลบยังไงในท่าโจมตีแต่ละท่าของบอสกันบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากที่ในเรื่องของการโจมตีแรกกันก่อนเลยละกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ตอนพี่อัดไว้เลยนะกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตรงจุดแรกกันก่อนเลยละกันนะครับ เริ่มเกมมาเนี่ยตัวของคาเมล่านั้นเขาจะใช้ skill ที่จะโยนหอกขึ้นไปด้านบน แล้วก็ปักลงมาใส่เรานะครับแบบล็อกเป้าหมายนะครับ ซึ่ง skill นี้เนี่ยจะมีการโจมตีทั้งหมด 4 ครั้งด้วยกัน โดยในการโจมตีครั้งแรกนั้นเราจะเห็นได้แล้วว่ามันจะมีวงที่ขึ้นมาใต้เท้านะครับ แต่ว่ามันจะช้ากว่าการโจมตีครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 แล้วก็ครั้งที่ 4 นะครับ โดยครั้งแรกนั้นถ้าหากว่าเราจะไม่วิ่งหลบเราจะยิงไปก่อนสักนัด2นัดแล้วค่อยวิ่งในตอนที่วงมันใกล้จะเต็มก็ได้นะครับ แต่จะสังเกตเห็นได้ว่านะครับในวงครั้งที่ 2 แล้วก็ 3 แล้วก็ 4 เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะไปไวมากเลยนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยก็แค่ดูวงให้ดีๆ แล้วก็วิ่งออกมาจากตำแหน่งที่มันจะปักลงแค่นั้นเองนะครับ เป็น skill ที่ค่อนข้างง่ายนะครับ ต่อมานะครับใน skill ที่2นะครับจะเป็น skill ที่ตัวของคามิล่านั้นจะ warp ตัวเองมาอยู่ตรงกลางนะครับ ซึ่งมันจะมีการปล่อยลูกแก้วใน2สีนะครับ โดยสีแดงเนี่ยจะเป็นสีที่ถ้าหากว่าเราเก็บจนครบ 5 อันแล้วนะครับ จะทำให้การโจมตีของเรานั้นสามารถโจมตีทำลายเกราะป้องกันของคามิล่าได้นะครับผม แต่ถ้าหากว่าเราเก็บลูกแก้วสีฟ้านะครับ เราเนี่ยจะสามารถหลบการโจมตีที่มันรุนแรงถึงแก่ความตายได้นะครับ โดยใน part นี้เนี่ยหรือว่า pattern นี้เนี่ยเรานั้นจะต้องโฟกัสในการเก็บลูกแก้วสีแดงก่อนนะครับผมซึ่งจะต้องเก็บจำนวน 5 อันด้วยกัน ถ้าหากว่าเราเห็นหลอดตรงบริเวณด้านล่างแล้วนะครับนี่จะเป็นหลอดที่1นะครับผมหลอดที่2 3 4 แล้วก็ 5 ก็คือเก็บครบ 5 ลูกเนี่ยหลอดมันก็จะไปในระดับที่ไกลที่สุดนะครับหรือว่าจะเป็นแบบ maximum แล้วก็ได้รับ buff มานะครับแต่ถ้าในระหว่างนั้นที่เรากำลังวิ่งอยู่แล้วเราเผลอไปเก็บลูกที่มันตรงกันข้ามนะครับอย่างเช่นเราเก็บสีแดงอยู่แล้วไปเก็บโดนสีฟ้าลูกหนึ่งเนี่ยแถบเนี่ยมันก็จะโดนลดลงมานะครับเราก็ต้องเก็บตัวของลูกสีแดงตรงนี้เนี่ยชดเชยไปด้วยนะครับเพื่อที่จะให้มันเต็มนะครับผมอ่ะ แล้ววิธีการหลบ skill นี้เนี่ยให้จำเอาไว้ว่านะครับในช่วงแรกนั้นแล้วแต่เราเลยว่าจะยืนตรงไหนนะครับส่วนผมเนี่ยจะถนัดด้านขวาบนมากกว่าเนาะก็จะยืนตรงบริเวณด้านขวาของคาเมล่านั่นแหละนะครับแล้วก็ผมเนี่ยจะสังเกตจุดบริเวณที่ลูกดาวตกมันตกลงตรงเนี้ยเนี่ยที่มันเป็นลูกสีแดงอยู่ตอนนี้ใช่ไหมพอมันตกตรงนั้นปุ๊บเนี่ยผมก็จะเริ่มเคลื่อนที่นะครับเพราะว่าหลังจากที่มันจบการโจมตีตรงนี้เนี่ยเขาจะเรียกตัวของไอ้ คริสตัลสีแดงตรงนี้เนี่ยลงมาโจมตีเราอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็รัวๆแล้วก็ในระหว่างนั้นเนี่ยเราก็จะต้องทำการเก็บลูกกลมๆสีแดงตรงนี้เนี่ยให้ครบ5ลูกด้วยเช่นกันนะครับ ผมก็จะเริ่มวิ่งเก็บเลยนะครับเพราะลูกตรงนั้นตกลงมานะครับจะเก็บไว้ที่4ลูกก่อนนะครับให้การโจมตีหมดนะครับแล้วก็เก็บลูกที่5นะครับแต่ต่อมานะครับหลังจากที่การโจมตีที่ลงบนหัวเราเนี่ยมันลงจนครบแล้วนะครับคามิล่าเนี่ยเขาจะยิงลูกบอลลูกใหญ่ลงมาใส่เท้าเรานะครับตรงนี้เนี่ยวิธีการหลบลูกบอลนี้เนี่ยมันจะต้องให้เราสังเกตตัวเองดูดีๆนะครับแล้วก็พยายามยืนตรงบริเวณไหนก็ได้แล้วแต่เราถนัดเลยนะครับโดยมันจะตกลงมาสร้างความเสียหายในบริเวณวงกว้างที่มันเป็นสีแดงตรงนี้นะครับแต่ว่าหลังการโจมตีจากตรงนี้แล้วเนี่ย มันจะมีเส้นที่มันออกมาแบบนี้เพิ่มเติมด้วยนะครับซึ่งมันจะเป็นแฉกเข้าไปนะครับผมข้างบน3แฉกข้างล่าง3แฉกแล้วก็มีซ้ายกับขวาตรงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูกันนิดนึงแล้วกันนะครับผมซึ่งวิธีการหลบของพี่นั้นพี่จะทำยังไงนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยลากบริเวณจุดศูนย์กลางของลูกบอลเนี่ยลงมาบริเวณล่างๆให้ล่างที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับหลังจากนั้นนะครับพอเป้าหมายของมันเนี่ยล็อก target แล้วพี่ก็จะเดินขึ้นบนไปแบบตรงๆแต่จะเฉียงตรงด้านขวานิดหน่อยเพื่อที่จะให้ตรง target หลักที่อยู่ตรงกลางเนี่ยเราจะจำได้ว่าเส้นมันจะขึ้นบนกับตรงล่างใช่ไหมพี่ก็จะวิ่งตรงมาแบบบริเวณตรงนี้แหละเพราะว่ามันจะไม่โดนนะครับซึ่งเส้นมันจะไปทางนี้1เส้นแล้วก็ทางนี้1เส้นนะครับผมแล้วก็ทางนี้1เส้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการหลบนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับในเรื่องของ pattern ของการโจมตีครั้งนี้นะครับ หลังจากที่บอสเนี่ยได้ปล่อยลูกบอลเกนกิลูกใหญ่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้แหละมันจะเป็นจุดที่บอสนั้นทำการสร้างโล่นะครับผมซึ่งโล่ตรงนี้เนี่ยเราไม่สามารถหลบความเสียหายของ skill โล่ได้นะครับเราเนี่ยจะต้องทำลายโล่อันนี้ทิ้งเท่านั้นแล้วก็วิธีการทำลายนั้นก็คือเราจะต้องเก็บลูกบอลสีแดงอันนั้นแหละนะครับให้ครบทั้งหมด5ลูกเพื่อที่จะได้รับ buff ออร่าสีแดงๆที่อยู่บนตัวของ Guardian ตอนนี้นั่นแหละนะครับ พอเรามี buff นี้เนี่ยเวลาเราทำลายหรือว่าโจมตีโล่เนี่ยมันก็จะทำให้ความเสียหายที่ทำได้นะครับจะทำลายโล่ให้แตกนะครับแล้วก็แนะนำว่าให้เก็บตัวของ skill อาวุธไว้ในช่วงจังหวะนี้ด้วยนะครับผมให้กดใช้งานเมื่อตอนที่คามิล่าเนี่ยกางโล่นะครับมันจะทำให้โล่เนี่ยแตกค่อนข้างไวนะครับ เมื่อโล่ทำการแตกปุ๊บนะครับจะเห็นได้แล้วว่าตะกี้เนี่ยย้อนกลับไปนิดนึงนะฮะ โล่แตกปุ๊บนะครับทุกครั้งที่โล่แตกนั้นเราจะได้ในเรื่องของค่า heal คืนมาด้วยนะครับในกรณีที่ใครหลบ skill ไม่พ้นนะครับแล้วโดนไปบ้างเนี่ยก็จะได้ค่า heal จากตรงนี้ขึ้นมานะครับและโล่เนี่ยจะทำการกระจายลูกแก้ว2สีออกมาด้วยนะครับนั่นก็คือสีแดงกับสีฟ้าอีกชุดหนึ่งนะครับโดยหลังจากการโจมตีครั้งนี้เนี่ยมันจะมี skill การโจมตีลูกใหญ่ซึ่งเราเนี่ยจะเริ่มที่จะต้องเก็บลูกแก้วสีฟ้าขั้นต่ำไว้4ลูกก่อนหลังจากการโจมตีถัดไปตรงนี้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับใน phase แรกนะครับผมอันนี้ก็คือในเรื่องของ phase แรกนะ pattern การโจมตีของบอสเนี่ยมันจะมีรูปแบบอยู่2รูปแบบนะครับอันนี้จะเป็นรูปแบบแรกก่อนนะครับหลังจากโล่ระเบิดแล้วเนี่ยคามิล่านั้นจะพุ่งไปในทิศทางที่เราอยู่นะครับผมซึ่ง ในการพุ่งของคามิล่าเนี่ยมันจะสร้างความเสียหายนะครับและหลังจากที่เขาพุ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะมีสายฟ้าที่ตามหลังของเขาเนี่ยตรงนี้ด้วยนะครับผมซึ่งมันจะทำ damage ซ้ำอีกครั้งหนึ่งเราเนี่ยไม่ควรที่จะเดินไปหลบในตำแหน่งเดิมที่คามิล่าพุ่งมานะครับไม่งั้นเนี่ยจะโดน damage จากสายฟ้าตรงนี้ด้วยโดยเขาเนี่ยจะพุ่งทั้งหมด2ครั้งด้วยกันนะครับพยายามหลบในช่วงจังหวะที่คามิลเนี่ยกำลังจะไล่ skill ถึงระดับใกล้ๆเกือบจะไกลที่สุดแล้วนะครับผมแล้วก็ค่อยหลบนะครับอย่างที่ผมเล่นตะกี้ก็คือขึ้นไปเก็บลูกแก้วสีฟ้าด้านบนนะครับแล้วก็วิ่งหลบลงมาด้านล่างใช่ไหมแล้วก็หลังจากนั้นก็ไล่เก็บลูกแก้วสีฟ้านะครับเก็บไว้4ลูกก็จะเห็น stack ว่าตรงนี้เนี่ยจะเลี้ยงเอาไว้4ลูกแล้วนะครับแล้วก็รอคาเมล่าเนี่ยก็พุ่งครั้งถัดไปแล้วก็เดินออกด้านซ้ายมาอีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการจบการโจมตีรูปแบบตรงนี้เนาะรูปแบบพุ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมคามิลเนี่ยเขาจะ warp ตัวเองกลับไปตรงกลางนะครับซึ่ง skill นี้แหละนะครับผมจะเป็น skill ที่ทำการสั่งตายเราหากเขาไล่เสร็จนะครับแต่ก่อนจะไล่ skill ใหญ่ตรงนั้นเนี่ยเขาจะทำการเสกพื้นสีดำขนาดใหญ่ที่จะเป็น black hole นะครับผมซึ่งมันจะเป็น damage ที่ค่อนข้างแรงมากจำนวน2ครั้งด้วยกันนะครับอันนี้เนี่ยแนะนำว่าลากไปในบริเวณขอบขอบสนามนะครับผม ลากไปในบริเวณขอบขอบสนามหน่อยนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ตัวของวงเนี่ยมันไปทับในตำแหน่งของโล่ของเรานะครับที่จะโดนกางออกหลังจากที่พี่เก็บลูกแก้วลูกที่5แล้วใช่ไหมตะกี้เนี่ยก็คือพอคามิล่ามัน warp กลับไปเนี่ยพี่ก็จะเก็บลูกแก้วลูกที่5นะครับโล่มันก็จะขึ้นแล้วเนาะเดี๋ยวโล่จะอยู่ตรงไหนเนี่ยก็จะอธิบายเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ เดินลาก skill นะครับออกมาบริเวณขอบๆนะครับครั้งที่1ก็จะลงตรงนี้นะครับแล้วก็ครั้งที่2ก็จะเอามาลงตรงนี้นะครับซึ่งบอกได้เลยว่าไอ้พื้นตรงนี้เนี่ยมันอยู่ค่อนข้างที่จะนานพอสมควรก็คืออยู่ในถึงการโจมตีเกือบครั้งถัดไปเลยนะครับและตัวของโล่เนี่ยจะเห็นได้ว่ามันจะไปเกิดขึ้นอยู่บริเวณด้านบนนะครับก็ต้องรีบวิ่งเข้ามาในโล่นี้นะครับเพราะว่าการโจมตีหลังจากนี้เนี่ยหากเขาไล่เสร็จนั้นถ้าหากเราไม่ได้อยู่ในโล่เนี่ยก็คือ one hit kill นะครับเลือดเท่าไหร่ก็คือตายหมดเลยทีนี้เนี่ยแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าโล่ที่เราเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะอยู่ตรงไหนได้ใช่ไหมเดี๋ยวก่อให้นิดนึงแล้วกันนะครับ โล่ที่มันจะเกิดนะครับผมมันก็จะเกิดทั้งหมด4ทิศทางด้วยกันนะครับซึ่งจะเกิดในทิศทางข้างบนนะครับทิศทางข้างล่างนะครับด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาทั้งหมด4วงนี้นะครับหลังจากที่เราเก็บลูกแก้วลูกที่5เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยที่เหลือเราก็ต้องกวาดตามองและระหว่างที่กำลังที่จะไล่พื้นสีดำๆตะกี้เนี่ยเราก็ต้องกวาดตามองแล้วว่าโล่ของเราขึ้นตรงไหนนะครับเพราะว่าต้องรีบวิ่งเข้ามาในโล่ให้เร็วนะครับไม่งั้นจะโดน skill ระเบิดก็คือตายไปเลยเนาะ แล้วก็เสริมอีกนิดนึงละครับสำหรับที่ช่วงที่คาเมล่าเนี่ยกำลังไล่ skill ตะกี้อยู่เนี่ยถ้าหากเราใช้ skill อาวุธแล้ว chain มันถึงเกือบเกือบ100 เปอร์เนี่ยคาเมล่าจะไม่ติดสถานะผิดปกตินะครับก็จะค้างไว้อยู่ที่99 เปอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้ chain ตรงนั้นไม่ได้นะครับแต่ว่าจะต้องมาใช้ chain ในตอนที่คาเมล่าเนี่ยไล่ skill เสร็จแล้วนะครับถึงจะดีกว่าเนาะ หลังจากนั้นนะครับก็จะวนกลับไปที่ skill 1เลยนะครับผมนั่นก็คือ skill ที่คาเมล่านั้นจะปล่อยตัวของหอกนะครับลงมาสร้างความเสียหายเรานะครับผมจำนวน4ครั้งด้วยกันตรงนี้เนี่ยก็หลบเหมือนครั้งแรกที่แนะนำไปเลยนะครับก็คือวิ่งหลบไปก่อนก็ได้แต่จะเห็นได้ว่าพื้นที่มันเป็นสีม่วงๆตะกี้เนี่ยที่จบจากการโจมตีใน phase แรกด้านซ้ายนะครับผมซ้ายล่างใช่ไหมกับตรงกลางล่างเนี่ยก็ยังอยู่นะครับซึ่งจะอยู่ไปจนถึงการโจมตีครั้งที่2นะครับที่เรียกลูกบอลสีฟ้ากับสีแดงเลยตรงนี้เนี่ยก็ให้จำไว้ด้วยว่าพื้นของเราเนี่ยมันอยู่ตรงไหนแล้วก็อย่าวิ่งไปโดนนะครับไม่งั้นคือมันเจ็บหนักเจ็บมากนะครับผม skill นั้น แล้วก็กลับวนมากลับที่ skill 2นะครับก็เป็น skill เดิมเลยนะครับยืนในตำแหน่งเดิมเลยที่ผมแนะนำไปเนาะมันจะง่ายกว่านะครับแล้วเมื่อลูกกลมๆสีแดงตรงนี้เนี่ยมันร่วงลงไปนะครับผมก็จะเริ่มวิ่งเหมือนเดิมเนาะ เก็บ1เก็บ2เก็บ3แล้วก็เก็บ4นะครับแล้วก็วนจนกว่าการโจมตีจะครบแล้วก็ไปเก็บลูกที่5นะครับลากลูกบอลมาล่างๆนะครับผมแล้วก็ลากขึ้นกลับไปข้างบนนะครับพอโล่ขึ้นมาก็คือกด chain skill เลยนะครับยืนรอนิดนึงให้เขา warp ไปตรงกลางเนาะทีนี้เนี่ยมันมาสู่ pattern การโจมตีครั้งที่2แล้วนะครับหลังจากที่โล่เนี่ยแตกในเรื่องของการวน skill เนี่ยเขาก็จะวนเป็น skill ใหม่ในการโจมตีครั้งนี้เนาะซึ่งการโจมตีนี้เนี่ยมันจะเป็นการโจมตีที่สร้างความเสียหายเกือบๆทั้งแผนที่เลยแต่มันจะมีจุดหลบให้เราอยู่นะครับซึ่งเขาจะสร้างความเสียหายแบบเป็นรูปแฉกทั้งหมด4แฉกด้วยกันเนาะ อันนี้เลยนะครับขวาบนซ้ายล่าง ซ้ายขวาบนขวาล่างซ้ายบนซ้ายล่างนะครับซึ่งมันจะวนไปเป็นรูปพัดอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนาะซึ่งวิธีการหลบนั้นนะครับผมก็ค่อนข้างง่ายมากนะครับส่วนตัวมองว่าการยืนเฉยๆในใกล้ๆตรงจุดที่1เนี่ยมันก็คือจะปลอดภัยกว่าใช่ไหมอย่างเช่นตรงเนี้ยเขาปล่อย skill มาตรงบริเวณนี้เราก็แค่มายืนตรงใกล้ๆตรงนี้ครับเรามายืนตรงใกล้ๆตรงนี้เลยเพราะว่าครั้งที่2เนี่ยยังไงมันก็จะไม่โดนอยู่แล้วนะครับผมแต่ถ้าหากว่าใครจะเดินวนเป็นวงกลมก็ได้นะครับเดินจากซ้ายไปขวานะครับตามเข็มนาฬิกาเนี่ยก็จะหลบได้เช่นกันนะครับแล้วก็ค่อยๆเดินไปทีละนิดแล้วก็ใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบเดินก็ได้นะครับแบบนั้นก็คือจะหลบได้เหมือนกันเนาะส่วนผมก็คือยืนเฉยๆครับ ยังไงมันก็จะไม่โดนอยู่แล้ว แล้วก็หลังจากที่การโจมตีจบลงนะครับให้เราเนี่ยรีบเก็บลูกแก้วไว้4ลูกก่อนนะครับผมเพราะว่าจะเข้าเฟสที่จะทำการเรียกพื้นดำนะครับแล้วก็เข้าสู่ท่าไม้ตายใหญ่ของมันอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนที่เขา warp กลับไปที่เดิมเนาะ อันนี้เก็บลูกที่5แล้วนะครับแล้วก็ลากลูกวงกลมมาแล้วก็หาวงเรานะครับแล้วก็วิ่งเข้าไป ก็คือแค่นี้เองนะครับอันนี้ก็จะเป็น pattern การโจมตีของคามิล่านะครับผมทั้งหมด2 loop ด้วยกันนะครับโดยรูปแบบการโจมตีที่มันต่างไปก็คือการโจมตีครั้งสุดท้ายนะครับผมในแต่ละ loop นั่นเองเนาะก็จะเป็นการหลบ skill ประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวดูกันอีกรอบนึงแล้วกันเนาะ เรียกลูกแดงๆลงมาจุดที่ขวาได้ตรงนี้ก็วิ่งเก็บเลยนะครับด้านขวาลงปุ๊บผมเก็บเลยนะครับดาวตกหมดเก็บลูกที่5นะครับผมแล้วก็ลากขึ้นบนนะฮะ ลากลงล่างให้สุดก่อนแล้วก็วิ่งขึ้นบนนะครับผม skill barrier แตกนะฮะแล้วก็รอให้เขาพุ่งแล้วก็วิ่งเก็บลูกบอลสีฟ้านะครับเก็บ4ไว้ก่อนนะครับผมแล้วค่อยเก็บ5ในตอนที่เขาเนี่ยทำการ warp ไปตรงกลางเนาะ ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าหากว่าเราเก็บไวเกินไปเนี่ย barrier มันจะหายไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามให้เขาโจมตีแล้วก็ warp กลับมาตรงกลางก่อนแล้วค่อยเริ่มเก็บสีฟ้าให้ครบ5ลูกนะครับไม่งั้นโล่หายก่อนเนี่ยตัวระเบิดแน่นอนนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมในการตีบอสของคามิล่าในร่างที่2นะครับก็หวังว่าเนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับในการผ่านบอสเพราะว่าเดี๋ยวซีซั่น3มาเนี่ยเราเนี่ยก็ควรจะต้องแบบว่ารีบเคลียร์ World ไปจนถึง World 19แล้วนะครับเพราะว่าระบบใหม่เนี่ยที่จะทำให้ตัวละครเติบโตนั้นมันจะมีเยอะมากแนะนำว่ารีบๆเคลียร์ World จะดีกว่าจะทำให้เรานั้นนะครับผมได้เล่นคอนเทนต์ที่หลากหลายและเปิดระบบใหม่ๆที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องของ Level5 เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับหากใครต้องการบอสตัวไหนเพิ่มเติมอีกนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ขอกันมาได้นะครับยังไงวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายน้องๆทุกคน